สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโก้ไลฟ์นะคะ เช้านี้นะคะ แทนแทน เราก็จะมาทำหน้าที่ของเรานะคะ นั่นก็คือการเกี่ยวข้าวนั่นเองนะคะ น้องปอนก็กลับมาเกี่ยวข้าวช่วยที่บ้านนะคะ ดูสิคะ ข้าวพันกันยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะคะ จะปล่อยให้พ่อแม่เกี่ยวกันสองคนก็ยังไงอยู่เนาะ ก็เลยต้องแยกย้ายกันกับพี่เก้านะคะ ทำงานกันคนละที่ละกันนะคะ ช่วงนี้ ดูดูดู มันก็ยังไม่สุกมากเนาะ บางแปลงเนี่ยยังไม่สุกมากนะคะ อันนี้จะเป็นนาตรงหลังบ้านนะคะ อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ไกลออกไปหน่อย ข้าวล้มนะ แถวบ้านเรียกข้าวล้ม แล้วก็ไม่ได้ล้มธรรมดานะคะ ล้มแบบพันกัน มันสานกันนะ ดูดิ จะเสร็จไหมน้อวันนี้ ไป จะพาไปดูมืออาชีพเขาเกี่ยวข้าวกัน วันนี้น้องชายก็บอกว่าขอหยุดอยู่บ้านนะคะ ไม่ไปโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะเกี่ยวข้าวช่วยกัน น้องชายยังอยู่ ป.1 อยู่นะคะ ดูดูดู
ยินดีต้อนรับนะครับ
มีการเปิดวิทยุอีกนะเนี่ย
พร้อมกับทางด้านของทั้งประเสริฐผลและก็สยามรวมมิตรอินเตอร์เฟซสกลนครที่ยังคงดูแลกันนะครับ
วันนี้ใครๆ ก็เป็นเจ้าของรถมือสอง ทั้งรถเก๋งและกระบะได้ทั้งนั้น
โอ้โห มืออาชีพจริงๆ
เฮ็ดให้มันซ้ำกันได้ไหม สั้นลง เฮ็ดให้มัน
วางให้มันเพียงๆ ตอนวางนะ วางให้มันซ้ำกัน
ขยายออก
วางให้มันเท่าๆ กัน มันจะได้เป็นกองสวยๆ
ได้แบบ
มันจะได้มัดง่าย แปลว่ามันจะได้มัดง่าย อยู่ทางพุ้นนะคะ เจ้าเสิร์ฟข้าวเตะ
ใส่ข้าวเตี้ยอยู่มันแข็ง แข็งเลยเขา สำหรับหน้าที่ข้าวมันล้ม ที่บ่ได้เข้า แล้วเราก็ขายไปซื้อ
ซ้ำกัน
ข้าวอ่อน
บอกได้ล่ะ เขาเจ้าอยู่พุ้น น่าน เราก็ไปเอ็ดยูทูบคือกัน เราก็เสิร์ฟข้าวเตะ แต่ข้าวเราได้หลายๆ แล้วก็กินอันนั้นแล้ว <laughs> มันก็ไม่ได้แข็งนะ
คนก็มักกินข้าวแข็ง เคยกินแล้วก็บ่เป็นหยังเลย
จะแข็งไม่แข็ง
กินข้าวอ่อนแล้วไปกินข้าวแข็งแข็ง
เอา หมาก็มานำบัดนี้ แซม เขาแซมเกี่ยวผู้เดียวก็ได้ ไฮ่เดียวนี้นะ นะแซม ได้อยู่บ่แซม บ่ฮู้คือกัน
เขาบ่ได้ไปก็จักได้หรือบ่ได้ ไปคือเห็นเถอะ
อ้วน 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 อ้วนนี่ รถถัง มูมูมิมิ อ้วน มันเป็นหยังวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปเหยียบ มาแม่ อ้วน ขึ้นมาแม่ เอ็ดหยังน่ะ มาเร็ว เอา เอา ตก ตก เอา เอา เป็นลูกของรถถังตัวนี้นะคะ เจ้าตัวนี้ อ่ะ พูดถึงปุ๊บกินนมปั๊บ ลูกจนละใหญ่กว่าแม่ละนี่รถถัง โมโม โมโม นี่หมาหรือกบหรือเขียดเนี่ย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวน้องปอนขออนุญาตลงไปทำงานก่อนนะคะ